กราบสวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจั๊วจบสกอร์นะครับในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับก่อนอื่นเลยครับผมต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆในกลุ่ม วี พี ของจั๊วจบสกอร์ด้วยนะครับเนื่องจากเมื่อคืนนี้ครับตัว V ตัวเน้นรวมถึงชุดโครงการใหญ่ๆเราเข้ากันอีกแล้วครับบอกได้เลยนะครับขอแค่เพียงผมกลับมาเนี่ยหวานเจี๊ยบกันทุกวันแน่นอนฮะสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากเข้ากลุ่ม วี พี ของจั๊วจบสกอร์ครับผมได้ปักหมุดนะครับทางเข้าไว้ที่คอมเมนต์ใต้ร่างคลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยเลยครับและวันนี้ครับผมก็นำหกคู่ทิศทางมาฝากให้กับพี่ๆกันอีกเช่นเคยครับและผมก็ไม่ลืมนะครับที่จะนำเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมมาแจกให้กับพี่ๆที่หน้าช่องกันเหมือนเดิมครับเพียงพี่ๆนะครับเข้าร่วมกิจกรรมทายผลคู่แพ้ชนะกันในวันนี้ครับและเหมือนเดิมครับตามธรรมเนียมของช่องเราครับคู่ทายผลและคู่ วี พี เนี่ยจะอยู่ในคู่แรกของคลิปนี้ครับส่วนกฎกติกาการร่วมสนุกจะเป็นเช่นไรนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมในคลิปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับและก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังบทวิเคราะห์กันในวันนี้นะครับผมรบกวนเวลาพี่ๆสักครู่เดียวครับฝากพี่ๆครับกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องจั๊วจบสกอร์ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนลิเวอร์พูลเอาเลยครับคุณผู้ชมครับและคู่นี้นะครับเป็นคู่ วี พี และคู่ทายผลของวันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังบทวิเคราะห์กันนะครับพี่ๆคนไหนอยากร่วมกิจกรรมสามารถคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเพื่อลุ้นรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมนะครับที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปครับคุณผู้ชมเพียงพี่ๆนะครับทายเข้ามาว่าระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับทางลิเวอร์พูลครับฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะและจบกันด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับพี่ๆท่านใดที่ทายถูกนะครับรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมจากทางจั๊วจบสกอร์ไปเลยครับท่านละหนึ่งตัวครับเอาละครับและเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังบทวิเคราะห์กันต่อเลยครับ Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมด สิบห้า ครั้งครับเลสเตอร์ชนะไป สอง ครั้งลิเวอร์พูลชนะไป สิบสอง ครั้งเสมอกันไป หนึ่ง ครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับตารางคะแนนทั้งสองทีมกันหน่อยดีกว่าครับมาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้ก่อนเลยดีกว่านะครับตอนนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับอยู่อันดับที่ สิบเก้า ของตารางครับแข่งไปทั้งหมด สามสิบสอง นัดครับลูกได้เสียอยู่ที่ลบสี่สิบห้านะครับตอนนี้มีอยู่ สิบแปด คะแนนครับซึ่งห่างจากทางอันดับหนึ่งอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่หลายคะแนนเลยครับผู้ชมครับซึ่งตอนนี้ครับทางลิเวอร์พูลของเรานะครับบอกได้เลยครับว่าได้แชมป์พร้อมถือถ้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ครับลิเวอร์พูลครับอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางครับแข่งไปทั้งหมด สามสิบสอง นัดครับลูกได้เสียอยู่ที่ สี่สิบสาม ลูกตอนนี้มีอยู่ เจ็ดสิบหก คะแนนฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทั้งสองทีมกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับฟอร์มล่าสุดของเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยเสมอไปหนึ่งครั้งแพ้ไปถึงสี่ครั้งครับโดยนัดล่าสุดนะครับเลสเตอร์ได้บุกไปเสมอทางไบรตันมาที่สองประตูต่อสองครับส่วนนัดก่อนหน้านี้ครับได้เปิดบ้านแพ้ทางนิวคาสเซิลไปที่ศูนย์ประตูต่อสามครับและนัดก่อนหน้านี้อีกหนึ่งนัดนะครับคุณผู้ชมครับเลสเตอร์ได้บุกแพ้ทางแมนซิตี้มาที่สองประตูต่อศูนย์ครับต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มที่ผ่านมาของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป็นอะไรที่ระยำใจมากๆเลยฮะส่วนฟอร์มห้านัดที่ผ่านมาของทางทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับเรียกได้ว่าเกือบครับผู้ชมครับห้านัดที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเนี่ยเอาชนะไปสองครั้งแพ้ไปถึงสามครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลได้เปิดบ้านชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนนัดก่อนหน้านี้นะครับลิเวอร์พูลได้บุกไปแพ้ทางฟูลแลมมานะครับผมนัดที่สามประตูต่อสองครับและอีกนัดหนึ่งก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะเอเวอร์ตันครับไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ นย์ส่วนอีกสองนัดที่เหลือก็ตามนี้เลยครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าฟอร์มที่ผ่านมาของลิเวอร์พูลเนี่ยเรียกได้เลยครับว่าเกือบทำให้อาร์เซนอลเนี่ยตามทันนะฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับของทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้กันหน่อยดีกว่าครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยครับคุณผู้ชมครับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยแพ้มายับยับเลยครับในบ้านซึ่งห้านัดนะครับที่เลสเตอร์แพ้ใครมาบ้างก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้นี่เลยครับส่วนฟอร์มเกมเยือนห้านัดล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลครับคุณผู้ชมครับชนะไปสองครั้งเสมอสองครั้งแพ้หนึ่งครั้งครับซึ่งนัดที่แพ้มานะครับก็ล่าสุดเลยครับที่บุกไปแพ้ทางฟูแล่มมาที่สามประตูต่อสองครับส่วนอีกสองนัดที่เอาชนะมาได้ครับคือศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคุณผู้ชมครับที่บุกไปเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงในบ้านที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับและอีกนัดหนึ่งนะครับที่บุกไปเอาชนะแมนซิตี้มานั่นเองครับที่ศูนย์ประตูต่อสองในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับส่วนอีกสองนัดที่เสมอมาก็ตามที่ขึ้นไว้ให้นี่เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูแผนและผู้เล่นของทางเลสเตอร์ซิตี้ในวันนี้กันหน่อยนะครับวันนี้ครับคาดว่าทางเลสเตอร์ซิตี้ครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยวันนี้นะครับจะมีผู้เล่นหลักๆนะครับเป็นกองหน้าตัวรุกอย่างเจมี่วาร์ดี้ครับส่วนกองกลางนะครับจะเป็นสเตฟี่มาวิดีดีและที่รับหน้าที่เป็นกองหลังนะครับยังคงเป็นวาร์เฟสและส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับวันนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นกันครับคาดว่าผู้เล่นหลักๆในวันนี้ที่จะลงนะครับเป็นกองหน้าร่าประตูอย่างโจต้าครับตามด้วยดีอาร์สโบซาราและก็มูฮัมเหม็ดซาร่าส่วนกองกลางนะครับจะเป็นแม็กเรเตอร์และกาเฟนแบกครับส่วนด้านกองหลังนะครับยังคงเป็นฟานไดและโกนาเต้ครับและโจทย์ในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับต่ออยู่ที่สองลูกครับซึ่งผมต้องบอกเลยนะครับว่าสูงมากๆครับสำหรับเกมเยือนในครั้งนี้ของลิเวอร์พูลครับแต่ว่าทีมที่ตกชั้นอย่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับบอกเลยว่าวันนี้อะไรก็เป็นไปได้ฮะเพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมขอไปเจาะลึกจัดเต็มในกลุ่ม วี พี ของจั๊วจบสกอร์ดีกว่านะครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับอยากได้คู่ วี พี คู่นี้ครับสามารถเข้ามารับกันได้เลยนะครับในกลุ่ม วี พี ของจั๊วจบสกอร์ครับซึ่งทางเข้านะครับผมได้ปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้เรียบร้อยเลยครับเอาละครับคุณผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคู่ที่สองคู่ต่อไปกันเลยดีกว่าครับมาต่อกันที่คู่ที่สองของวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างอิปสวิชทาวน์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอาร์เซนอล Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันทั้งหมดสามครั้งครับอิปสวิชทาวน์ชนะไปหนึ่งครั้งอาร์เซนอลชนะไปสองครั้งครับเดี๋ยวเรามาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างอิปสวิชทาวน์ครับตอนนี้อิปสวิชทาวน์นะครับอยู่ในโซนตกชั้นครับอยู่อันดับที่สิบแปดของตารางครับคุณผู้ชมครับแข่งไปทั้งหมดสามสิบสองนัดลูกได้เสียลบสามสิบสี่ครับตอนนี้มีอยู่ยี่สิบเอ็ดคะแนนครับซึ่งห่างจากอันดับสิบเจ็ดที่ไม่ตกชั้นอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับอยู่ที่สิบสี่คะแนนครับส่วนฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลครับต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้กำลังเหนือชั้นนะคุณผู้ชมครับตอนนี้อาร์เซนอลอยู่อันดับที่สองของตารางครับแข่งไปทั้งหมดสามสิบสองนัดเช่นกันลูกได้เสียอยู่ที่สามสิบลูกครับตอนนี้คะแนนมีอยู่หกสิบสามคะแนนนะส่วนฟอร์มล่าสุดที่ผ่านมานะครับของทางเจ้าบ้านอิปสวิชทาวน์เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าฟอร์มช่วงนี้อิปสวิชทาวน์เนี่ยห่วยอยู่นะครับคุณผู้ชมครับห้านัดที่ผ่านมาอิปสวิชทาวน์ชนะไปหนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้ไปสามครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับบุกไปเสมอทางเชลซีมาได้ครับที่สองประตูต่อสองส่วนนัดก่อนหน้านี้นะครับเปิดบ้านแพ้ทางวูลแฮมตันนะครับไปที่หนึ่งประตูต่อสองครับและอีกนัดหนึ่งนะครับที่เอาชนะมาได้เนี่ยคือบุกไปเอาชนะบอร์นมัธมาที่หนึ่งประตูต่อสองครับแหมต้องบอกเลยว่าฟอร์มช่วงนี้ของทางอิปสวิชทาวน์นะครับถือว่าตกลงไปมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับอย่างว่านะครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วฮะ ส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับคุณผู้ชมครับห้านัดที่ผ่านมาครับอาร์เซนอลชนะไปสามครั้งเสมอไปสองครั้งครับซึ่งสามนัดล่าสุดที่เอาชนะมาได้ครับคือบุกไปเอาชนะเรอัลมาดริดมาที่หนึ่งประตูต่อสองนะครับก่อนหน้านี้นะครับเปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดมาก่อนนะครับที่สามประตูต่อศูนย์ครับเรียกได้เลยนะครับว่าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยกินเรอัลมาดริดขาดเลยฮะและอีกนัดหนึ่งครับคุณผู้ชมที่อาร์เซนอลชนะมาได้นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะฟูลแลมไปนะครับที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนอีกสองนัดที่เสมอมาก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้นี่เลยครับแม่ก็ขอพูดหน่อยนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอาร์เซนอลขอฮอตจริงๆนะครับคุณผู้ชมครับบอกได้เลยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยทีมใหญ่หน้าไหนขวางหูขวางตานะครับรับรองครับว่าเละแน่นอนฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับของทางเจ้าบ้านอิปสวิชทาวน์ในช่วงนี้กันหน่อยดีกว่าครับโอ้โหคุณผู้ชมครับห้านัดที่ผ่านมาในบ้านของอิปสวิชทาวน์นะครับไม่ชนะอะไรก็ไม่เสมอเลยครับแพ้มารวดเลยฮะห้านัดนะครับที่อิปสวิชทาวน์เนี่ยเปิดบ้านแพ้ใครบ้างก็ตามที่ผมขึ้นไว้ให้นี่เลยครับโอ้โหบอกได้เลยนะว่าฟอร์มในบ้านของเขาในช่วงนี้เนี่ยโคตรห่วยเลยฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มเกมเยือนห้านัดที่ผ่านมาของทางด้านทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลกันหน่อยดีกว่าครับห้านัดเกมเยือนของอาร์เซนอลนะครับเอาชนะไปสองครั้งเสมอไปสามครั้งครับซึ่งสองนัดล่าสุดเนี่ยที่อาร์เซนอลบุกไปเอาชนะมาได้ครับคือบุกไปเอาชนะเรอัลมาดริดนะครับมาที่หนึ่งประตูต่อสองนะครับแล้วก็บุกไปถล่ม พี เอส วี ไอโฮเฟนนะครับมาที่หนึ่งประตูต่อเจ็ดส่วนสามนัดที่เสมอมานะครับก็ตามนี้เลยครับส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับผู้ชมครับเปิดมาให้ทางฝั่งทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลครับต้องต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับคุณผู้ชมโอ้โหต้องบอกเลยฮะว่าเกมนี้เนี่ยอิปสวิชทาวน์เละแน่นอนครับในบ้านไม่พูดเยอะฮะคู่นี้ครับผมขอจบสกอร์นะครับไปทางฝั่งทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลเนี่ยรอคาบ้านครับมาถึงคู่ที่สามของวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างฟูแล่มครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเชลซี Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมดสิบสี่ครั้งครับฟูแล่มมาชนะไปสองครั้งเชลซีเอาชนะไปสิบครั้งเสมอกันมาสองครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนล่าสุดนะครับของทั้งสองทีมกันหน่อยดีกว่าครับมาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างฟูแล่มครับตอนนี้ครับฟูแล่มนะครับอยู่อันดับที่เก้าของตารางครับแข่งไปทั้งหมดสามสิบสองนัดครับลูกได้เสียอยู่ที่สี่ลูกตอนนี้นะครับมีอยู่สี่สิบแปดคะแนนครับคุณผู้ชมครับซึ่งห่างจากทางเชลซีเนี่ยอยู่ถึงหกคะแนนครับเพราะว่าทางเชลซีตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่หกของตารางครับแข่งไปทั้งหมดสามสิบสองนัดครับลูกได้เสียอยู่ที่สิบเจ็ดลูกครับตอนนี้เชลซีมีอยู่ห้าสิบสี่คะแนนฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มกันหน่อยดีกว่าครับห้านัดที่ผ่านมานะครับฟูแล่มเอาชนะไปถึงสองครั้งแพ้ไปสามครั้งครับซึ่งสองนัดล่าสุดนะครับที่ฟูแล่มชนะมาเนี่ยคือในบ้านทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ชมครับนัดแรกเลยนะครับฟูแล่มเปิดบ้านชนะสเปอร์ไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับมานัดที่สองครับเปิดบ้านชนะลิเวอร์พูลครับอันดับหนึ่งเนี่ยไปถึงสามประตูต่อสองครับโอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่าในบ้านของฟูแล่มเนี่ยทีมอันดับหนึ่งอย่างลิเวอร์พูลยังต้องพ่ายให้ฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางฝั่งทีมเยือนอย่างเชลซีหน่อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยเชลซีเอาชนะไปสองครั้งเสมอสองครั้งแพ้หนึ่งครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดสดๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ครับเชลซีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเลียเกวอซอครับก็พ่ายแพ้ทางเลียเกวอซอไปนะครับที่หนึ่งประตูต่อสองครับส่วนนัดก่อนหน้านี้นะครับเชลซีเปิดบ้านเสมอกับทางอิปสวิชทาวน์นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกไปที่สองประตูต่อสองครับส่วนนัดก่อนหน้านี้ครับเลกที่หนึ่งในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ครับเชลซีได้บุกเอาชนะลีเกวอซอมาก่อนครับที่ศูนย์ประตูต่อสามครับโอ้โหต้องบอกได้เลยนะครับว่าฟอร์มห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาของเชลซีเนี่ยถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับคุณผู้ชมส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านที่ผ่านมานะครับของทางเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มนะครับคุณผู้ชมครับเอาชนะไป สาม ครั้งแพ้มา สอง ครั้งครับซึ่ง สอง นัดที่แพ้มาเนี่ยผมงงมากเลยครับแพ้ทางคริสตัลพาเลซไปถึง สอง นัดครับนัดแรกนะครับแพ้ไปที่ศูนย์ประตูต่อสองครับในศึกพรีเมียร์ลีกและอีกนัดหนึ่งนะครับแพ้ไปที่ศูนย์ประตูต่อสามครับในศึก เอฟ เอ คัพครับส่วนอีกสามนัดนะครับที่ฟูแล่มเปิดบ้านพบมาเนี่ยเจอแต่ทีมใหญ่ทั้งนั้นเลยครับไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลนะครับก็เอาชนะไปที่สามประตูต่อสองส่วนทางสเปอร์เนี่ยเอาชนะไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับและนัดสุดท้ายเนี่ยเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหคุณผู้ชมครับเป็นไงครับผมว่าทีมนักบุญมากๆเลยนะครับสำหรับทางฟูแล่มเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับทางทีมเล็กๆทั้งนั้นเลยครับส่วนทีมใหญ่เนี่ยใส่ยับเลยฮะและส่วนทางฝั่งเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาของทางเชลซีครับเอาชนะไปสองครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้สองครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับเกมเยือนที่เชลซีบุกไปเอาชนะมาได้เนี่ยคือบุกไปชนะเดียเกวาซอนะครับในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ครับที่ศูนย์ประตูต่อสามและส่วนอีกนัดหนึ่งนะครับในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์เช่นกันครับเชลซีบุกไปชนะโคเปนเฮเกนมาที่หนึ่งประตูต่อสองครับและสามนัดนะครับที่เสมอและแพ้มาตามที่ผมขึ้นไว้ให้เลยฮะบอกได้เลยนะครับว่าฟอร์มเกมเยือนของทางเชลซีเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้อ่อนนะครับคุณผู้ชมครับถือว่าพอไปได้เลยฮะแต่ว่าวันนี้นะครับทีมใหญ่อย่างเชลซีเนี่ยจะโดนฟูแล่มถล่มคาบ้านเหมือนทางสเปอร์และลิเวอร์พูลโดนมาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับเปิดมาทางฝั่งทีมเยือนอย่างเชลซีครับต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับซึ่งผมคิดว่าวันนี้นะครับเชลซีเนี่ยไม่น่าต่อหรอกครับคุณผู้ชมครับเพราะบอกได้เลยนะครับว่าฤทธิ์เดชของทางฟูแล่มเนี่ยทีมใหญ่ๆเนี่ยต้องมาสยบในบ้านของเขาครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมขอจบสกอร์นะครับรองไปทางฝั่งเจ้าบ้านของฟูแล่มแผงฤทธิ์แน่นอนนะไปต่อกันที่คู่ที่สี่ครับคุณผู้ชมครับเรายังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างแมนยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนวูฟแฮมตัน Head to Head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมดสิบห้าครั้งครับแมนยูไนเต็ดเอาชนะไปแปดครั้งวูฟแฮมตันเอาชนะไปสี่ครั้งเสมอกันไปสามครั้งครับส่วนทางด้านตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับผู้ชมครับมาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างแมนยูไนเต็ดกันหน่อยดีกว่าครับตอนนี้ครับแมนยูไนเต็ดครับตกมาอยู่อันดับที่สิบสี่ครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เสียอันดับให้กับทางเอเวอร์ตันไปครับซึ่งแมนยูไนเต็ดครับตอนนี้มีอยู่สามสิบแปดคะแนนเท่ากันกับเอเวอร์ตันครับแต่ลูกได้เสียเนี่ยลบเยอะกว่าครับเพราะว่าตอนนี้ทางแมนยูไนเต็ดครับลูกได้เสียลบอยู่ที่เจ็ดลูกครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างวูฟแฮมตันนะครับผู้ชมครับอยู่อันดับที่สิบหกของตารางครับแข่งไปทั้งหมดสามสิบสองนัดเท่ากันเลยครับลูกได้เสียลบอยู่ที่สิบสี่ลูกครับตอนนี้มีอยู่สามสิบห้าคะแนนครับห่างจากทางแมนยูไนเต็ดเดียอยู่ที่สามคะแนนเท่านั้นครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้ครับแมนยูไนเต็ดนะครับจะเฉิดฉายเหมือนเกมที่ผ่านมาหรือไม่ครับคุณผู้ชมวันนี้มีคำตอบแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านแมนยูไนเต็ดกันหน่อยดีกว่าครับห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูไนเต็ดเอาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอสองครั้งแพ้สองครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดครับคุณผู้ชมครับที่แมนยูไนเต็ดเพิ่งเอาชนะมานะครับต้องบอกได้เลยนะครับว่าเป็นในรอบหลายปีมากครับที่แมนยูไนเต็ดพลิกมาชนะแบบน่าเหลือเชื่อมากๆครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเกมนี้นะครับคุณผู้ชมครับทางแมนยูไนเต็ดเนี่ยในครึ่งหลังเนี่ยถูกนำไปถึงสี่ประตูต่อสองครับแต่ว่าทางนักเตะและแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็ไม่สิ้นหวังครับสู้จนวินาทีสุดท้ายครับจนสามารถพลิกมาเอาชนะรียงได้นะครับที่ห้าประตูต่อสี่จากลูกโหม่งปิดท้ายประตูชัยนะครับของทางแฮร์รี่แม็กไกวนั่นเองฮะต้องบอกเลยครับว่าเกมนั้นเป็นเกมที่ทำให้แฟนๆแมนยูหลายท่านเนี่ยต้องเสียน้ำตาเลยฮะ ส่วนนั้นฟอร์มล่าสุดของทางฝั่งทีมเยือนนะครับคุณผู้ชมครับเอาชนะไปถึง สี่ ครั้งเสมอมา หนึ่ง ครั้งเท่านั้นเองครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับวูฟได้เปิดบ้านชนะสเปอร์ไปที่ สี่ ประตูต่อสองครับส่วนนัดที่สองนะครับบุกไปเอาชนะอิปสวิชทาวน์ในบ้านนะครับมาที่ หนึ่ง ประตูต่อสองครับและนัดที่สามนะครับเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์และส่วนนัดสุดท้ายที่เอาชนะมาเนี่ยบุกไปเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันมาที่ หนึ่ง ประตูต่อสองครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าฟอร์มที่ผ่านมาของทางวูฟเนี่ยทำได้ดีขึ้นมากเลยครับท็อปฟอร์มขึ้นสุดๆนะเดี๋ยวมาดูฟอร์มการเล่นในบ้านห้านัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับของทางแมนยูไนเต็ดหน่อยดีกว่าครับห้านัดที่ผ่านมาแมนยูชนะไปสองครั้งนะครับเสมอไปสองครั้งแพ้ไปหนึ่งครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับเรียกได้เลยนะครับว่าจะเป็นนัดที่กล่าวขานไปอีกนานนะครับคุณผู้ชมครับนัดที่เจอทางลียงครับและแมนยูเอาชนะมาได้ที่ห้าประตูต่อสี่ครับในศึกยูโรปาลีกฮะส่วนนัดที่สองที่เอาชนะมานะครับในศึกยูโรปาลีกเช่นกันครับเปิดบ้านชนะเรอัลโซเซดัดไปที่สี่ประตูต่อหนึ่งครับส่วนอีกสามนัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามนี้เลยนะครับต้องบอกเลยครับว่าฟอร์มในบ้านของทางแมนยูเนี่ยก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับคุณผู้ชมครับไม่แน่ครับวันนี้อาจจะถล่มวูฟแฮมตันไปถึงสามประตูก็ได้ฮะเดี๋ยวไปดูทางด้านฟอร์มเกมเยือนนะครับห้านัดที่ผ่านมาของวูฟแฮมตันหน่อยดีกว่าครับเกมเยือนห้านัดนะครับของวูฟแฮมตันเนี่ยเอาชนะมาสามครั้งแพ้ไปสองครั้งครับซึ่งสามนัดล่าสุดนะครับที่วูฟแฮมตันบุกไปเอาชนะมานะครับผมนะนัดก่อนหน้านี้นะครับวูฟแฮมตันบุกไปเอาชนะบอร์นมัธมาก่อนครับที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่วนนัดที่สองนะครับวูฟบุกไปเอาชนะเซาท์แฮมตันมาที่หนึ่งประตูต่อสองครับและนัดล่าสุดนี่เองครับวูฟบุกไปเอาชนะอิปสวิชทาวน์มาที่หนึ่งประตูต่อสองเช่นกันครับส่วนอีกสองนัดที่แพ้มาครับก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยนะครับโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าฟอร์มเกมเยือนของทางวูฟเนี่ยก็ดูไม่หมูนะฮะส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเปิดมาทางเจ้าบ้านอย่างแมนยูไนเต็ดครับต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับซึ่งผมบอกเลยนะครับว่านัดล่าสุดครับมันทำให้ผมเนี่ยมองขาดเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยแมนยูไนเต็ดเนี่ยมีแรงใจขึ้นมามากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับและวันนี้ได้ในบ้านอีกแล้วนะครับผมเชื่อว่าวันนี้ครับแมนยูไนเต็ดจะสามารถเอาชนะวูฟแฮมตันไปได้นะครับอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งประตูครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมขอจบสกอร์นะครับไปทางเจ้าบ้านอย่างแมนยูไนเต็ดเก็บชัยในบ้านแน่นอนฮะมาถึงคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราย้ายมาที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างดีกว่าครับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างดอร์ทมุนด์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนมิเชนกัดบัตฮะ head to head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมดสิบห้าครั้งครับดอร์ทมุนด์เอาชนะไปสิบเอ็ดครั้งมิเชนกัดบัตเอาชนะไปสามครั้งเสมอกันมาหนึ่งครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันหน่อยดีกว่าครับผู้ชมครับมาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์นะครับตอนนี้ครับเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์อยู่อันดับที่แปดของตารางครับแข่งไปทั้งหมดยี่สิบเก้านัดครับลูกได้เสียอยู่ที่เก้าลูกครับตอนนี้มีอยู่สี่สิบสองคะแนนครับซึ่งห่างจากทางทีมเยือนนะครับอย่างมิเชนกันบัตอยู่ที่สองคะแนนนั่นเองครับผู้ชมครับซึ่งตอนนี้ครับทางฝั่งทีมเยือนอย่างมิเชนกันบัตครับอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางครับแข่งไปทั้งหมดยี่สิบเก้านัดเช่นกันครับแต่ลูกได้เสียของทางมิเชนกันบัตเนี่ยอยู่ที่สามลูกครับตอนนี้ครับมิเชนกันบัตมีคะแนนอยู่ที่สี่สิบสี่คะแนนครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าถ้าเกมนี้นะครับดอร์ทมุนด์เนี่ยสามารถชนะมิเชนกัดบัตไปได้นะครับแต่เลื่อนขึ้นไปอยู่อันดับที่หกของตารางเลยครับขอแค่เพียงไฟบวกเลยครับในนัดนี้ไม่แพ้ก็เสมอฮะ มาดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์กันหน่อยดีกว่าครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยก็เอาชนะไปสามครั้งนะครับเสมอหนึ่งครั้งแพ้หนึ่งครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับดอร์ทมุนด์เปิดบ้านชนะบาร์เซโลนาไปได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งครับส่วนนัดก่อนหน้านี้นะครับได้บุกไปเยือนบาเยิร์นมิวนิกครับก็เสมอกับทางบาเยิร์นมาได้ที่สองประตูต่อสองครับส่วนนัดที่แพ้มานะครับคือเลกแรกที่พบกับทางบาร์เซโลนานะครับบุกไปเยือนบาร์เซโลนานะครับและแพ้มาที่สี่ประตูต่อศูนย์นั่นเองครับจึงทำให้เลกที่สองนี้นะครับแม้ว่าดอร์ทมุนด์จะเอาชนะไปได้ที่สกอร์สามประตูต่อหนึ่งแต่ก็ต้องตกรอบไปอยู่ดีครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับฟอร์มล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างมิเชลกัดบัตกันหน่อยดีกว่าครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยมิเชลกัดบัตเอาชนะไปสามครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้หนึ่งครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดครับมิเชลกัดบัตครับได้เปิดบ้านแพ้ทางไฟบวกไปที่หนึ่งประตูต่อสองครับส่วนนัดก่อนหน้านี้นะครับได้บุกไปเสมอกับทางซังเปารีมาที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับและอีกสามนัดที่ชนะมานะครับก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้เลยครับคุณผู้ชมฮะต้องบอกเลยครับว่าฟอร์มล่าสุดที่ผ่านมาของมิเชลกัดบัตเนี่ยถือว่าดูดีนะครับแต่มาสะดุดในช่วงหลังแค่นั้นเองฮะส่วนด้านฟอร์มการเล่นล่าสุดนะครับในบ้านของดอร์ทมุนด์เนี่ยห้านัดที่ผ่านมาครับเอาชนะไปสามครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้หนึ่งครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับดอร์ทมุนด์ได้เปิดบ้านชนะบาร์เซโลนาไปที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับและนัดที่สองครับดอร์ทมุนด์ได้เปิดบ้านชนะไมนซ์ศูนย์ห้าไปเช่นกันครับที่สามประตูต่อหนึ่งฮะและส่วนนัดที่สามที่ชนะมานะครับดอร์ทมุนด์ได้เปิดบ้านเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินไปนะครับที่หกประตูต่อศูนย์ครับส่วนอีกสองนัดที่เสมอและแพ้มาก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้นี่เลยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าฟอร์มห้านัดที่ผ่านมาของดอร์ทมุนด์ในบ้านครับถือว่าทำได้ดีนะครับคุณผู้ชมครับบอกได้เลยนะครับว่าเอาชนะมามากกว่าเสมอและแพ้อีกครับส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับของทางมิเชลกัดบัตครับห้านัดที่ผ่านมานอกบ้านครับเอาชนะไปถึงสี่ครั้งเสมอมาหนึ่งครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่เขาบุกไปเสมอมานะครับคือบุกไปเสมอทางซังเปารีครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนอีกสี่นัดนะครับที่เอาชนะมาได้ก็ตามนี้เลยครับผู้ชมครับโอ้โหบอกได้เลยนะครับว่าเกมเยือนของมิเชลกัดบัตในตอนนี้เนี่ยดุเดือดมากๆฮะส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับเปิดไม้ทางเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์ครับต่อที่ลูกควบลูกครึ่งครับคุณผู้ชมครับซึ่งผมคิดว่ามันไม่เยอะมากเกินไปนะครับสำหรับฟอร์มในตอนนี้ของดอร์ทมุนด์ครับเพราะล่าสุดเนี่ยเพิ่งเอาชนะบาร์เซโลนามาได้นะครับที่สามประตูต่อหนึ่งครับซึ่งอาจจะทำให้จิตใจของนักเตะทางดอร์ทมุนด์นะครับฮึกเหิมขึ้นมาก็เป็นได้ครับถึงแม้จะตกรอบไม่เป็นไรครับแต่นัดนี้ขอมาลงกับมิเชลกัดบัตแล้วกันนะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับผมขอจบสกอร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างดอร์ทมุนด์อย่างน้อยวันนี้ต้องมีสองลูกให้เห็นแน่นอนครับมาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเราอยู่ในศึกลาลิก้าสเปนครับคู่นี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเรอัลมาดริดครับเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนแอตเลติกบิลเบา head to head คู่นี้นะครับเคยพบกันมาทั้งหมดสิบห้าครั้งครับเรอัลมาดริดชนะไปสิบครั้งแอตเลติกบิลเบาชนะไปสามครั้งเสมอกันไปสองครั้งครับเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับเรอัลมาดริดครับอยู่อันดับที่สองของตารางครับซึ่งแข่งไปทั้งหมดสามสิบเอ็ดนัดนะครับลูกได้เสียอยู่ที่สามสิบสามลูกครับตอนนี้มีอยู่หกสิบหกคะแนนครับซึ่งห่างจากอันดับหนึ่งอย่างบาร์เซโลนานะครับอยู่ที่สี่คะแนนเท่านั้นครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างแอตเลติกบิลเบาครับอยู่อันดับที่สี่ของตารางครับคุณผู้ชมครับแข่งไปทั้งหมดสามสิบเอ็ดนัดเช่นกันครับลูกได้เสียอยู่ที่ยี่สิบสี่ลูกครับตอนนี้มีอยู่ห้า ห้าสิบเจ็ด คะแนนครับซึ่งห่างจากอันดับสองอย่างเจ้าบ้านเรอัลมาดริดเนี่ยอยู่ที่เก้าคะแนนเท่านั้นครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเป็นที่แน่นอนเลยครับว่าทางแอตเลติกบิลเบานะครับได้โควต้าไปแชมเปี้ยนลีกชัวร์ๆแล้วฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับของทางเจ้าบ้านเรอัลมาดริดหน่อยดีกว่าครับห้านัดที่ผ่านมาครับเรอัลมาดริดเอาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้สามครั้งครับซึ่งนัดล่าสุดนี้เองนะครับที่เรอัลมาดริดครับเปิดบ้านแพ้ทางอาร์เซนอลไปที่หนึ่งประตูต่อสองครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับและเลกก่อนหน้านั้นนะครับได้บุกไปแพ้ทางอาร์เซนอลนะครับที่สามประตูต่อศูนย์ครับจึงทำให้เรอัลมาดริดนะครับตกรอบในครั้งนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะและส่วนนัดที่ชนะมานะครับเรอัลมาดริดได้บุกไปเอาชนะอาราเบสมาครับที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับโอ้โหคุณผู้ชมครับฟอร์มล่าสุดของเรอัลมาดริดเนี่ยมันดูแปลกๆไปนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าทางอาร์เซนอลเนี่ยก็ top form จริงๆฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มล่าสุดนะครับที่ผ่านมาของทางแอตเลติกบิลเบากันหน่อยดีกว่าครับห้านัดที่ผ่านมาแอตเลติกบิลเบาชนะไปสองครั้งเสมอไปสามครั้งครับซึ่งสองนัดล่าสุดที่เอาชนะมาเลยครับนัดแรกเนี่ยชนะในศึกยูโรป้านะครับเปิดบ้านชนะเรนเจอร์ไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนนัดต่อมานะครับในศึกลาลิก้านี่แหละครับเปิดบ้านชนะราโยบาเยกาโนไปที่สามประตูต่อหนึ่งครับส่วนอีกสามนัดที่เสมอมาก็ตามนี้เลยฮะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับของเจ้าบ้านเรอัลมาดริดกันหน่อยดีกว่าครับห้านัดที่ผ่านมาเนี่ยเรอัลมาดริดในบ้านเราชนะไปสองครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้สองครั้งครับซึ่งสองนัดในบ้านล่าสุดนะครับที่เอาชนะมาครับคือเปิดบ้านชนะเลกาเนสไปที่สามประตูต่อสองและเปิดบ้านชนะราโยบาเยกาโนไปที่สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนนัดที่เสมอมานะครับคือเปิดบ้านเสมอกับทางเรอัลโซเซดัดนะครับในศึกโคปาเดเลไปที่สี่ประตูต่อสี่ครับส่วนสองนัดล่าสุดนะครับที่เรอัลมาดริดเปิดบ้านแพ้ให้เนี่ยคือเปิดบ้านแพ้ทางอาร์เซนอลไปที่หนึ่งประตูต่อสองและเปิดบ้านแพ้ทางบาเลนเซียไปที่หนึ่งประตูต่อสองเหมือนกันเลยครับโอ้โหคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมคนไหนรู้ไหมครับว่าทางเรอัลมาดริดเนี่ยทำไมถึงฟอร์มได้ตกลงแย่ขนาดนี้ครับถ้าคุณผู้ชมคนไหนรู้นะครับคอมเมนต์มาบอกผมทีนะฮะผมสงสัยจริงๆครับส่วนฟอร์มเกมเยือนห้านัดล่าสุดนะครับของทางแอตเลติกบิลเบาครับเอาชนะไปหนึ่งครั้งเสมอสองครั้งแพ้สองครั้งครับซึ่งสองนัดล่าสุดนะครับที่บุกไปเสมอมาครับคือบุกไปเสมอทางบียาเรียลนะครับไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์และบุกไปเสมอทางเรนเจอร์ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์เช่นกันครับและส่วนนัดที่ชนะมานะครับคือบุกไปเอาชนะเซบีย่านะครับมาที่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับส่วนอีกสองนัดที่แพ้มาก็ตามที่ผมขึ้นให้ไว้นี่เลยครับต้องบอกเลยครับว่าฟอร์มเกมเยือนแอตเลติกบิลเบาในช่วงนี้เนี่ยถือว่าดูไม่ค่อยดีนักนะครับคุณผู้ชมครับแต่ฟอร์มโดยรวมในเกมเยือนที่ผ่านมาเนี่ยแอตเลติกบิลเบาก็ไม่ค่อยแพ้เยอะนะฮะส่วนโจทย์ในคู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับเปิดไม้ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดครับต่อที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับโอ้โหซึ่งแน่นอนครับคุณผู้ชมครับพารามาแค่นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าชิวๆมากครับสำหรับเจ้าบ้านเรอัลมาดริดในวันนี้ครับผมว่าวันนี้เนี่ยเรอัลมาดริดนะครับต้องลบข้อกังขาให้ได้นะครับว่าฟอร์มล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยหมายความว่าไงครับเพราะว่าในศึกลาลิก้านะครับเรอัลมาดริดอยู่ถึงอันดับสองครับและผมมั่นใจว่าวันนี้เนี่ยเรอัลมาดริดเนี่ยต้องเอาเลยครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ครับผมขอจบสกอร์ไปทางเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดพร้อมฉีกคำว่าพ่ายแพ้ครับเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับห้าคู่ห้าทิศทางที่ผมให้ที่หน้าช่องกันในวันนี้ครับแต่ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่านี่เป็นเพียงทิศทางเท่านั้นนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่อยากได้ตัว วี พี ตัวเน้นรวมถึงชุดโครงการใหญ่ๆเนี่ยสามารถเข้ามาได้ในกลุ่ม วี พี ของจั๊วจบสกอร์นะครับซึ่งทางเข้ากลุ่ม วี พี ของเราครับผมได้ปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับเอาละครับวันนี้ครับก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับกับวิเคราะห์บอล by จั๊วจบสกอร์ครับก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับจั๊วจบสกอร์ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดกิจกรรมดีๆและการวิเคราะห์บอลไปด้วยกันแบบนี้ใน ทุกๆวันครับเอาเลยครับพี่ๆครับวันนี้ผมจั๊วจบสกอร์ต้องขอลาพี่ๆไปก่อนครับไว้พบกันใหม่ทุกๆเช้าของวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ